ไม่ใช่เกม Roblox นะ Roblox บาลาแล้วมา ถ้าคลิปนี้ยอดวิวหลักร้อยก็ทำคลิปต่อ ไป อย่าเสียเวลาออกเดินทาง ตัวผมก็เทพอยู่นะคะแต่ผมก็อยากมาทำคลิปคาปิบาร่าเพราะว่าไม่ ลงผลโหวตไป คาปิบาร่าชนะ Roblox ไปเป็นเดือนและหลายเดือนเอาอันไหนดีนะการตอบโต้กลับนี่แหละครับผม ไป ใครอยากเล่นก็ดูใต้คลิป ไปวันนี้แหละ ไป เอา เดินไป ค้นหาได้เลือดเพิ่มไป ต่อสู้นะครับผม นี่นะครับเอาไปเลยผมเริ่มก่อน ก็มาสิ โดนหมาผมจัดการไป <laughs> โจมตีกลับโจมตีกลับ ไปดีมาก โจมตีไปนะคะ ไป มาเริ่มก่อนอีกแล้ว โจมตีฟ้าผ่าน้องหมาน้องหมาฆ่าไป แตก เอาลูกดอกผิดนี่แหละ ท่านผู้ชมอะไรอ่ะ อีกพันธสัญญา สูญเสีย FP นี้ เซ็นสัญญาไป อ้าวจะมาเจอเลยนะครับท่านผู้ชมอะไรอ่ะ ได้กลายขุดสมบัติสิครับเอ้ย เอ้ย เอ้ย ตึง โอ้ <laughs> ไป ได้โชคดีเล็กน้อยเราสู้ต่อ เอ้ามนุษย์ดินอ่ะ เอามนุษย์ดินมนุษย์ดินนะไม่ใช่มนุษย์ดินเว้ย ผิดแล้วไป อ่าฮะเอา เป้ง โจมตีแตกไป มาพักผ่อนต่อ ได้รับ60 HP แต่เลือดเราเต็มโอ้ นกสองหัว แสดงว่าเป็นคนไม่ดีใช่ไหมมีสองหัว จะไม่ให้ใช้อันติหรอกฮิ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  อู้ นกสองหัวมันตัวใหญ่ขึ้นแล้วอ้าวตู้ ติ้ง ปังติ้วดิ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 ว อู้มีของดีมาเต็มเลย มีดบินเหม็น <laughs> มีดบินเหม็น ไปเปิดกล่องได้เลยครับ โอ้ของดีจังเลยเนาะผมเนี่ย อาร์ตโจมตี3ทีต่อเนื่อง ว้าว เอานี่แหละ ดาบเอ็กคาลิเบอร์ <laughs> โชคดีเล็กน้อยอีกแล้ว ไป อุ้ย เจอนี้ แล้วก็ไม่คณามือหรอก โดนไปอีก อ้าวโดนตีกลับเหรอ เป้ง แตก อะไรอะ ต่อสู้สิ จะไม่ต่อสู้ทำไมเล่า โจมตี เป้ง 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 เอาเพลิงนี่แหละครับผม อันนี้ดีนะ นี่มันดีก็โคตรๆเลย เอามาแล้วกล่อง เอาสายฟ้าหมดหนึ่งหลอด ว่าได้คูปอง หมุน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  หมุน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  ว้าวเรียบ ไปกันต่อ วันถัดไป วันถัดไปโจมตี อ่าน อ่านต่อไป <gasps> อันนี้นะครับผมนี่ดีเลยพวกอาวุธนี่ อธิษฐาน เย่ ตอบรับคำท้าทาย มาสิ มาสิเป็นผู้หญิงก็ไม่กลัว ถึงพวกเราจะเป็นกะปิแต่ก็จะไม่น้อยหน้ามนุษย์หรอกนะ โอ้โหอย่างที่เลยนะคะท่านผู้ชม ตึง ตึง แตก เป็นไงแล้ว เก็บกล่อง เปิด ประตูเปิดออกดูแห่ โว้ บ้านตัวตลกรับรองนักแสดงไปได้คูปองต่อ ว้าว เอานี่แหละแต่เสียแล้วใช่ไหม เอาไม่ใช่ ว้าว ของดี เดินดู ไป เพราะเราเป็นนักเสี่ยงโชคอยู่แล้ว ว้าวอยากได้ skin ตำนานอยากได้ skin กะปิบาร่า โอ้ย ไปกันต่อ ว้าว เจอบอสแล้วนะคะท่านผู้ชม มา บอสก็ไม่มีทางสู้ได้หรอก แค่เลือด 1M เองเนาะ ไปเจอเลือดเยอะกว่านี้อีก <laughs> คำว่าเลือดเยอะพูดยากจัง ลิ้นพันหมดแล้ว ลิ้นผมพันหมดแล้วนี่ <laughs> ว้าว ตัวใหญ่เลย อย่างอื่นใหญ่ได้ไหมอะ เอ้า ตัวกลับมาเหมือนเดิม ไงนะ เป็นไง เป็นไง อ่ะ ตีอีกน้องหมา เอ้ย น้องหมา เออ แตก ฟัน ตูม แตก อ้าว ชนะ 30 มาแล้ว ไปต่อ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจบแล้ว ไป ก่อนอื่นมารับรางวัลประจำวันก่อน มาดูสิ ไดมอนด์ มาเก็บไง ได้เยอะมากเลยนะคะถึงตอนนี้ อ่ะ ว้าว การแลกเปลี่ยน เก็บ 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 เก็บต่อ ท่านผู้ชม เก็บให้หมด ว้าว ยังเหลือนี่เหรอ นี่ไงท่านผู้ชม ซื้อไหนดีเนาะ ซื้อไหนดีเนาะ ซื้อนี่ดีกว่า เกือบมา อันนี้อีก แม็กเลย ไปเก็บเลย ตุ๊กๆ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่รับชมจบ